เทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าข่อยหงหน้าข่อยหงหน้าข่อยหง ให้สูงข่อยเปียกส่งข่อยเปียกส่งข่อยเปียก ให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย มาเต้นกับข่อยเต้นกับข่อยเต้นกับข่อย
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูรุ่งทิพย์อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นไงกันบ้างคะ คุณครูพาเด็กๆออกกำลังกายในเพลงฝนเทลงมา ไหนใครที่ออกกำลังกายตามครูบ้างคะ โห เก่งมากเลยค่ะ แล้วในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเด็กๆเรียนหน่วยอะไร ใช่แล้วค่ะ เราเรียนในหน่วยฤดูฝนนั่นเอง แล้วมีเรื่องอะไรบ้างคะที่เด็กๆเรียนไปแล้ว จำได้ไหมคะ เรามาทบทวนกันนะคะว่าเด็กๆเรียนเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง เรื่องที่หนึ่งเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องการเกิดฝน เรื่องที่สองล่ะคะ เรื่องอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องการปฏิบัติตนในฤดูฝน 3 เรื่องที่ 3 เรื่องอะไรคะใช่แล้วค่ะ เรื่องที่ 3 ก็คือ เรื่องโรคต่างๆที่มาในฤดูฝน แล้วเรื่องที่ 4 วันนี้ คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่อง ประโยชน์และโทษของฝนนั่นเอง ฝนมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าฝนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร แล้วให้โทษอย่างไรกับเราบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของฝนกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ Let's go ลำดับแรกเรามาเรียนรู้ประโยชน์ของฝนกันนะคะว่าฝนมีประโยชน์อย่างไรบ้าง 1. ฝนช่วยให้สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้เจริญเติบโตขึ้น ฝนเมื่อตกลงมาก็จะกลายเป็นน้ำใช่ไหมคะ น้ำเหล่านี้แหละค่ะก็จะช่วยในการทำให้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโต คนเราใช้น้ำในการดำรงชีวิต พืชก็ต้องใช้น้ำในการดำรงชีวิต รวมทั้งสัตว์ต่างๆก็ใช้น้ำในการดำรงชีวิตเช่นกันค่ะ 2. ทำให้เกิดแหล่งน้ำต่างๆ เมื่อฝนตกลงมาในปริมาณมากๆ ก็จะทำให้เกิดแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ ลำธาร ห้วย หนอง คลอง บึง หรือน้ำทะเล ซึ่งเราสามารถใช้น้ำเหล่านี้ในการดำรงชีวิตได้ค่ะ 3. ช่วยให้คนเรามีน้ำไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน เราแบ่งการใช้น้ำออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกัน 1. เราใช้น้ำในการอุปโภค อุปโภคก็อย่างเช่น อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ล้างจาน ซักผ้า รดน้ำต้นไม้ ล้างรถ เป็นต้น 2. เราใช้น้ำในการบริโภค บริโภคก็คือใช้ในการดื่มน้ำ และก็ใช้ในการประกอบอาหารต่างๆ 3. เราใช้น้ำในการทำเกษตรกรรม ก็อย่างเช่น ทำนา ทำไร่ ทำสวน เลี้ยงปลา และใช้น้ำในการทำอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น เราใช้น้ำในการผลิตไฟฟ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ 4. ลดอุณหภูมิในอากาศ ใช่แล้วค่ะ โลกของเราโดนดวงอาทิตย์ส่องแสงมาทำให้เกิดความร้อนใช่ไหมคะ และเมื่อฝนตกลงมา เด็กๆรู้สึกยังไงคะ เมื่อตอนฝนตก ใช่แล้ว เราจะรู้สึกเย็นสบายใช่ไหมคะ เมื่อฝนตกลงมาร่างกายของเราก็จะเย็นสบาย โลกก็จะเย็นขึ้น นี่แหละค่ะ คือประโยชน์ของฝนอีกอย่างหนึ่ง 5. ฝนช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นดิน เมื่อฝนตกลงมาสู่พื้นดินก็จะทำให้พื้นดิน มีความชุ่มชื้น สามารถปลูกพืชต่างๆได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆได้เรียนรู้ประโยชน์ของฝนกันไปแล้ว เมื่อมีประโยชน์ก็ต้องมีโทษใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้โทษของฝนกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ โทษของฝนก็คือ 1. ทำให้เกิดน้ำท่วม ฝนเมื่อตกลงมาในปริมาณมากๆ ไม่มีที่ระบาย ก็จะเกิดน้ำท่วมขังได้ง่าย 2. ทำให้การเดินทางลำบาก และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เมื่อฝนตก ถนนก็จะลื่นใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และวิสัยทัศน์ในการมองเห็นของเราก็จะลดลง ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเช่นกันค่ะ 3. ทำให้เกิดโรคต่างๆได้ง่าย โรคที่มักพบในฤดูฝนก็คือ 1. โรคไข้หวัด 2. โรคไข้เลือดออก 3. โรคฉี่หนู และ 4. โรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ประโยชน์และโทษของฝนกันไปแล้ว เด็กๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าฝนมีประโยชน์อย่างไร และให้โทษกับเราอย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่นะคะ